สวัสดีค่ะ ชื่อ Wararin Srikram นะคะ ทำ ขายของออนไลน์กับ tsw ค่ะ <laughs> แนะนำตัวนิดนึง วันนี้เราก็จะมา Day ที่สองของเราแล้วนะคะ กับ คลิปมหากาพย์ ยี่สิบเอ็ด วัน ฉบับย่นย่อกระทัดรัดที่ตัวของลินเอง ได้เอาสิ่งที่เรียนรู้และสิ่งที่ทำมาแบ่งปันกันในวันนี้ เพื่อส่งต่อสิ่งดีๆให้กับผู้คนที่อยากมีชีวิตที่มัน ได้ทั้งการงานการเงินความรักความสุขสุขภาพ ได้สิ่งดีๆกับตัวเองนะคะ ให้เอาเทคนิคนี้ไปลองใช้กับชีวิตของตัวเองนะคะ ซึ่งตัวลินเองได้เอาใช้กับตัวเอง ทำให้ตัวเอง มีความสุข ขึ้นแบบมากๆเลยกับคลิปมหากาพย์ ยี่สิบเอ็ด วันนี้ เลย ออกมาส่งต่อเรื่องราวดีๆ สิ่งดีๆ ให้กับใครหลายๆคนที่วันนี้คุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังตามหาความสุข ความมั่งคั่งให้กับชีวิตนะคะ วันนี้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดจะ เป็น ทางลัดที่จะทำให้เรา สำเร็จเร็วสำเร็จไวและมีชีวิตที่มันมีความสุขได้จริงนะคะ ถ้าวันนี้เราเอา ไปใช้กับตัวเราเองให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดกับตัวของเรานะคะ เช่นคำโบราณเขาที่เคยพูดว่า กิจเป็นนายกายเป็นบ่าวนะคะ เมื่อเราสั่งกิจของเราให้ เป็นอย่างไรร่างกายของเราก็จะต้องทำตาม <laughs> กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดเป็นกฎธรรมชาตินะคะ เหมือนสัญญาณ Wi-Fi ที่เรามองไม่เห็นแต่เราก็ใช้มันอยู่นี่แหละค่ะ เพราะฉะนั้นเช่นกันกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูด เราใช้กันทุกคนค่ะ แต่คน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่รู้ ไม่รู้กฎนี้แต่ทุกคนนะใช้ ส่วนคน ห้าเปอร์เซ็นต์ รู้กฎนี้ แล้วก็ เอามาใช้บวกกับคิดดีคิดบวกทำให้ตัวเองมีความสุขนะคะ และคน สามเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ ที่รู้กฎนี้แล้วก็เอากฎนี้มาใช้ คิดดีคิดบวกทำให้ตัวเองมีความสุขและ มั่งคั่งประสบความสำเร็จได้มากกว่าคน <laughs> หลายๆเปอร์เซ็นต์นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้า เราอยากจะเป็นคนที่ มีความสุข และก็มั่งคั่งเหมือนคน สามเปอร์เซ็นต์ เราจะต้องเอากฎกฎนี้มาใช้กับตัวเรา <laughs> วันนี้ เดย์ที่สองของเรานะคะ สิ่งที่เราจะต้องทำให้กับตัวเรา คือวันนี้เราจะต้องขอบคุณทุกสรรพสิ่ง ขอบคุณทุกสรรพสิ่งบนโลกใบนี้ เราจะขอบคุณอะไรก็ได้ ขอบคุณด้วยหัวใจที่มันมีความสุขที่มัน ปิติอิ่มเอม จากหัวใจของเราที่เราอยากขอบคุณ อะไรสักอย่างที่เขาคอยส่งเสริมสนับสนุนเรานะคะ ขอบคุณบ้านของเรา ขอบคุณบ้านหลังนี้นะที่ทำให้ฉันและลูกชายได้อยู่อย่างมีความสุข มั่งมีมั่งคั่งร่มเย็นเป็นสุขที่สุดในบ้านหลังนี้เลย ขอบคุณเสื้อผ้าชุดนี้ที่ทำให้ฉันสวมใส่สวยงามและดูดีมากๆเลย ขอบคุณเก้าอี้นะที่ให้ฉันได้นั่งสบายหลังสบายตัว ดีเยี่ยมยอดไปเลย ขอบคุณโต๊ะกินข้าวที่วางถ้วยชามวางกับข้าว ให้ได้นั่งกิน อย่าง สบาย และมีความสุข ขอบคุณที่นอนที่ทำให้ฉันได้นอน สบายตัวสบายกายที่สุดเลย ขอบคุณหมอนหนุนของฉันนะ ที่ฉันหนุนนอนสบายหัวสบายคอทำให้ฉันน่ะเลือดลมไหลเวียนดีที่สุดเลย ขอบคุณผ้าห่มของฉันที่ เมื่อไหร่ที่ฉันคว้าเธอมาห่มเนี่ย เธอให้ความอบอุ่นกับฉันตลอดเวลาเลย เนี่ยแหละค่ะ สิ่งดีๆที่เราจะต้องขอบคุณ ในทุกๆวันนอกเหนือจากการที่เราขอบคุณร่างกายตัวเรานะคะ เราจะต้องขอบคุณทุกสรรพสิ่ง ขอบคุณรถของฉันนะที่พาฉันไปในทุกๆที่ที่ฉันอยากไป ขับขี่สะดวกสบายปลอดภัยที่สุดเลย พาฉันไปถึงเป้าหมายได้อย่างปลอดภัย เห็นไหมคะ ขอบคุณจากหัวใจของเราจริงๆ เราซาบซึ้งใจใน สิ่งของที่เรามี มันจะเห็นผลทันที เมื่อไหร่ที่เราขอบคุณบ่อยๆ ขอบคุณซ้ำๆ จักรวาลเขาจะติดหนี้เรา เพราะจักรวาลเขาชอบให้เราขอบคุณ ยิ่งเราขอบคุณอะไรบ่อยๆ มากๆ อย่างซาบซึ้งใจ สิ่งสิ่งนั้นจะขยายและแตกตัว เบ่งบานมากขึ้น แต่ถ้าวันนี้เราขอบคุณไปงั้นๆ ไม่ได้ซาบซึ้งใจ ขอบคุณเพราะ เพราะต้องต้องขอบคุณ มันจะไม่เกิดผลลัพธ์อะไรขึ้นกับตัวเรานะคะ ถ้าถ้าวันนี้เราขอบคุณแค่ว่า ขอบคุณนะชุดชุดนี้ ทำให้ฉันใส่แล้วสวย ดูดี ขอบคุณแบบนี้จะไม่เกิดผลลัพธ์อะไรนะคะ จักรวาลเขาก็จะไม่ซาบซึ้งใจในการขอบคุณของเรา เพราะมันเหมือนเราพูดไปแต่ปากอารมณ์ความรู้สึกของเราไม่ได้ขอบคุณจริง เนี่ยแหละค่ะ สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือขอบคุณด้วยหัวใจของเราจริงๆ สำนึกรู้คุณในสิ่งที่เรามีจริงๆ และอย่าลืมว่าในทุกๆวันของเรา เราจะต้องขอบคุณตัวเราทุกเช้าและก่อนนอนนะคะ ขอบคุณทุกอย่างให้มากมากกว่าสิบอย่างขึ้นไปนะคะ ไม่ว่าจะขอบคุณทุกสรรพสิ่ง เราก็จะต้องขอบคุณให้มันมากกว่าสิบอย่างขึ้นไป ขอบคุณร่างกายตัวเราก็คือขอบคุณให้มากกว่าสิบอย่างขึ้นไป มากเกินกว่าสิบอย่างขึ้นไปนะคะ ดีมากๆ ทำแบบนี้ทุกๆวันค่ะ แล้วจักรวาลเขาจะสัมผัสรับรู้ได้ถึงสิ่งที่เราสื่อสารออกไปนะคะ สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องทำนอกเหนือจากการขอบคุณตัวเราขอบคุณทุกสรรพสิ่งแล้วสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือใส่โปรแกรมด้านดีให้กับตัวเรานะคะ ในสิ่งที่เราอยากได้อยากเป็น วันนี้คุณอยากเป็นแบบไหน คุณอยากมีชีวิตที่มันมีความสุขแสนวิเศษแบบไหนขนาดไหน คุณต้องใส่โปรแกรมตัวคุณเองด้วยค่ะ ลินจ๋าเธอสวยขึ้นมากๆเลย เธอเป็นผู้หญิงที่มีความสุขที่มีเสน่ห์ที่สุดเลย เธอทำอะไรก็เก่งเยี่ยมยอดอัจฉริยะที่สุด ทุกวันนี้หุ่นเธอสวย สวยงามขึ้นทุกวันตั้งแต่เธอรู้จักดูแลตัวเอง ตั้งแต่เธอรู้จักขอบคุณตัวเอง ตั้งแต่เธอรู้จักหลงรักในตัวเอง ยิ่งเธอส่งต่อเรื่องราวดีๆให้กับผู้คนมากเท่าไหร่ เธอยิ่งมีชีวิตที่ดี มีความมั่งคั่งโชคดีในทุกๆด้านเลย เธอคือสุดที่รักของผู้คนและจักรวาลแห่งนี้ เธอคือซุปตาออนไลน์ เธอทำอะไรเธอก็สำเร็จได้อย่างง่ายๆสบายๆ เธอคู่ควรแล้วที่จะมีเงินแสนเงินล้าน เธอคือผู้หญิงที่เก่งเยี่ยมยอดแห่งปีไปเลย เธอน่ารักที่สุดเลยลินจ๋าเนี่ยค่ะ อะไรดีๆที่เราต้องการที่เราปรารถนา เราต้องโปรแกรมให้ตัวเรา ให้พลังกับตัวเรา เหมือนเราสั่งยักษ์กินนี่ในตัวของเรานะคะ วันนี้พวกเรามียักษ์กินนี่ที่เขาคอยทำตามคำสั่งให้กับเรา วันนี้ถ้าเราไม่สั่งสิ่งที่เราต้องการสิ่งที่เราปรารถนาออกไป ยักษ์กินนี่เขาก็ไม่ทำอะไรให้เรานะคะ เหมือนเราไป ไป ไปร้านอาหาร เราอยากกินอาหาร แต่เราไม่สั่งว่าบอย พี่จะ พี่จะกินอะไรอ่ะ เราไม่สั่ง พี่จะกินหูฉลามหรืออะไร เราไม่สั่งยักษ์กินนี่เขาก็จะไม่ทำให้เราค่ะ เพราะฉะนั้น เราจะต้องสั่งออกไปด้วยอารมณ์ความรู้สึก คำพูดที่มันมีฟีลลิ่งที่ดี มีความสุขกับตัวเองในการสั่งนะคะ ยักษ์กินนี่ในตัวของเราเขาจะทำตามคำสั่งให้กับเรา จักรวาลเขามีอยู่จริง แต่จักรวาลเขาไม่สามารถรับรู้ถึงคำพูดที่เราพูดออกไป เขาไม่สามารถรับรู้ได้ เขาจะรับรู้ได้จากอารมณ์ที่เราส่งออกไป เมื่อไหร่ที่เราส่งอารมณ์แบบไหนออกไป เขาจะรับรู้ได้ว่า อ๋อ เราอยากได้แบบนี้ใช่ไหม เราอยากได้แบบนี้ใช่ไหม เออ เหมือนเมื่อกี้ที่ตัวลินสั่งออกไป อ๋อ เราอยากได้แบบนี้ เขาแค่จะส่งแบบนี้มาให้เรา แต่ถ้าเมื่อไหร่เราส่งออกไปด้วยอารมณ์หงุดหงิดหัวเสีย ฉันเห็นนั่น ฉันไม่ชอบใจ ไม่ถูกตาไม่ถูกใจฉันเลย เขาก็จะรับรู้ว่า อ๋อ ชอบแบบนี้ใช่ไหม ชอบอะไรที่มันไม่ถูกใจไม่ถูกตา ชอบอารมณ์ที่มันหงุดหงิดหัวเสีย เขาก็จะส่งเรื่องราวแบบนั้นหรือคลื่นพลังงานแบบนั้นกลับมาให้เรา เนี่ยแหละค่ะ ทำไมเราถึงจะต้องสั่งแต่เรื่องราวดีๆ และโปรแกรมเรื่องราวดีๆให้ตัวเรา เพื่อวันนี้เราต้องการแต่เรื่องราวดีๆ แต่สิ่งดีๆ ให้เกิดขึ้นกับเรา เราจะต้องสั่ง วันนี้ถ้าเราไม่สั่งเราก็ไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้น จึงเป็นเหตุผลที่ทำไมทุกวันเราตื่นขึ้นมาเราจะต้องขอบคุณตัวเอง ขอบคุณทุกสรรพสิ่งและโปรแกรมสิ่งดีๆที่เราต้องการที่เราปรารถนาในทุกๆวัน เอาไปลองทำดูนะคะ แล้ว คุณจะ เห็นสิ่งดีๆที่มันจะเกิดขึ้นกับตัวคุณเอง วันนี้ก็ แบ่งปันไว้เท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ